ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับนี่อยู่กับตัวละครใหม่ด้วยนะครับซึ่งผมได้รีวิวตัวละครใหม่ไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วก็ไปดูกันได้นะครับแต่ว่าหลายๆคนก็คงจะดูคลิปของ จี เอ็ม ไปแล้วนะครับซึ่งน่าจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้เนาะสำหรับตัวละครใหม่นะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ความสามารถสุดโกงเลยนะบอกเลยตัวละครใหม่ตัวนี้ก็แบบห้ามพลาดนะคุณผู้ชมครับที่สำคัญคือข้อจำกัดคือถ้าเราไปโซโล่เนี่ยจบเลยนะครับเพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยมันใช้แบบอยู่หลายคนนะคุณผู้ชมครับเออถ้าไปโซโล่คือแบบจบเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> นี่คือข้อเสียของมันนะครับเออก็ไปดูกันได้นะครับที่คลิปที่แล้วผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่มุมขวาตัวไอเลยนี่อ่าไปดูได้นะครับ ก็นะครับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเป็น Fire Pass หรือว่า Elite Pass ซีซั่นที่อ่าสี่สิบนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นซีซั่นที่สามสิบเก้า Wildland Walker นะครับคุณผู้ชมก็คือจะเป็นซีซั่นเกี่ยวกับหุ่นไล่กาไฟนั่นเองนะครับมันชื่อว่าอะไรอะภาษาไทยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เรียกหุ่นไล่กาไฟเดี๋ยวดูประวัติเขาหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีประวัติอยู่นะนะแพ็กสิทธิ์ขั้นสูง story ใช่ไหมมันชื่อว่าอะไรอ่ะชื่อไทยคุณผู้ชมใครรู้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม มือปราบทรงโจรอ๋อ ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่คุณผู้ชมครับมือปราบทรงโจรอันนี้คือซีซั่นเก่านะไม่ใช่ละ อันนี้คือซีซั่นใหม่แล้วนะครับไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมครับอืมแต่ว่าที่เราจะพูดถึงคือซีซั่นที่สี่สิบนะครับนั่นก็คือจะเป็นซีซั่นเกี่ยวกับอ่าอสรพิษแมงป่องนั่นเองนะครับเหมือนแบบเขาเป็นอยู่ในห้องทดลองอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทดลองเกี่ยวกับตัว dragon หรือว่ามังกรแดงตัวใหม่นะครับที่กำลังจะเข้าเกมมานะครับคุณผู้ชมเราสามารถขี่มังกรได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับซึ่งถ้าจำได้เนี่ยคุณผู้ชมจำได้ก่อนได้หรือเปล่านะครับแต่เมื่อก่อนคือมันเคยมีเป็นตัวมังกรนั่นเองนะครับมังกรที่แบบมาบินว่อนอยู่ในเกมนะครับแต่ตอนนี้คือจะเป็นมังกรที่สามารถขี่ได้แล้วนะครับเออบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเออถ้าพูดถึงเกี่ยวกับตัว Fire Pass Scorpion ตัวนี้เนี่ยเกี่ยวกับตัวแมงป่องเนี่ยรู้สึกว่าจะเคยมีแล้วนะผมว่ามันเคยมีแล้วเกี่ยวกับแมงป่องทะเลทรายแต่ว่าอันนี้คือไม่ใช่แบบแนวทะเลทรายเหมือนแบบเป็นซีซั่นสองหรือเปล่าเนี่ยเขาเอามาทำใหม่นะครับไม่ใช่แนวทะเลทรายแต่เป็นเหมือนแบบแลบทดลองอะไรประมาณนี้เป็นแบบทดลองของแมงป่องอะไรประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์หน่อยแล้วกันว่ามันคืออะไรนะครับไปดูกันเลยเอาแล้วคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือจะเป็นกล่องเข้า Elite Pass ซีซั่นของเดือนกันยายนนั่นเองนะครับจะเป็นเหมือนแมงป่องนั่นเองนะครับมีหางแมงป่องนั่นเองเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันดีกว่านะครับนี่ ก็จะเป็นมันอยู่ในห้องแลบห้องทดลองหรืออะไรนั่นแหละสองคนนี้เขาก็มาขโมยข้อมูลเกี่ยวกับตัว dragon หรือว่าตัวมังกรนั่นเองนะครับนี่มังกรแดงนะครับนี่แล้วก็พวกนี้ไม่รู้เป็นใครนะครับมายิงเลยนะครับมาถึงก็ไม่พูดไม่จาเลยนะเรียกได้ว่า เรียบร้อยฮะ ฟาดหางไปหนึ่งทีเรียบร้อยแตกเลยนะครับปืนหักเลยเนี่ยโอ้โหโคตรโหดนะ นี่ก็คือจะเป็นสองแมงป่องตัวนี้นะครับเรียบร้อยครับปิดฉากได้เท่สุดๆไปเลยนะครับเห็นไหมข้างหลังจะมีมังกรหัวสีแดงอยู่ข้างหลังนะคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านี่เห็นไหมก็คือเขากำลังสร้างมังกรอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมังกรตัวนี้เนี่ยก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับนี่และนี่ก็คือจะเป็นมังกรแดงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมคิดว่ามันคืออะไรเอ่ยบางคนคิดว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับบางคนคิดว่าเอ้ยหรือว่ามันจะเป็นมาเหมือนมังกรครั้งก่อนที่แบบมาบินว่อนมาบินแบบเอ่อกวนประสาทอยู่ในเกมนะครับไม่ใช่นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวสกายวิงนั่นเองนะครับเป็น skin สกายวิงใหม่นะครับก็ครั้งที่แล้วเป็นม้าคิดว่าพิลึกแล้วนะครับเป็นม้าเหล็กพิลึกแล้วครั้งนี้ก็จะเป็นตัวมังกรแดงนั่นเองนะครับโหโคตรสุดเลยนะครับเราสามารถขี่มังกรได้แล้วนะครับขี่มังกรลงจากยานโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยบอกได้เลยว่ารอไว้เลยนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าตัว Elite Pass จะมาก่อนหรือว่าตัวมังกรจะมาก่อนกันนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลภายในซีซั่นสูงซีซั่นนี้กันเลยดีกว่านะครับไปกันอ่านี่เลยนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจาก Free Fire Data Miner ด้วยนะครับนี่ก็อย่างแรกเลยก็คือจะเป็น skin รถจี๊ปนั่นเองนะครับสำหรับศูนย์ขั้นของสายเติมก็รับไปเลยนะครับเป็นรถจี๊ปสกอร์เปียนตัวนี้เลยนะครับสีม่วงสวยฉูดฉาดกันไปเลยทีเดียวนะครับและต่อไปนะครับห้าขั้นของสายฟรีก็เป็นรูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็สิบขั้นของสายเติมก็จะเป็น skin ปืนอักนั่นเองนะครับอักสีม่วงตัวนี้นะครับไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับคือแบบผมไม่ค่อยชอบเลยอ่ะเอา skin ปืนมาแบบโคตรเลอะเทอะนะครับ มันไม่มี stack จะเอามาใส่ทำไมไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมและต่อไปก็คือจะเป็นชุดเสื้อแขนยาวนั่นเองนะครับของสายเติมสิบห้าขั้นนะครับคุณผู้ชมครับนี้ก็สีฉูดฉาดมากนะครับแล้วก็สามสิบขั้นจะเป็นแบนเนอร์นะครับสายฟรีสี่สิบขั้นก็จะเป็นเสื้อเหมือนกันนะครับโหเสื้อตัวนี้คล้ายๆกับตัวชุดเสือตอนนั้นเลยนะครับพญาเสือตอนนั้น <laughs> ที่เป็นเทพแห่งเสือเนาะคล้ายๆเลยเนาะสีนี้โอ้โหคุ้นๆเลยเนาะต่อไปก็คือจะเป็นโปรไฟล์นะครับสี่สิบขั้นและก็ที่รอคอยคือจะเป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับนี่มีหางด้วยนะครับเป็นหางของแมงป่องนั่นเองนะครับแล้วก็ลักษณะคือแบบมีหูเหมือนแบบหูไซเบอร์ตอนนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ผ้าปิดปากอุ้ย ผ้าปิดปากโคตรเท่คุณผู้ชมครับเป็นแบบผ้าปิดปากดำนะครับที่แบบไม่มีลายอะไรนะครับแต่ว่ามันดูเรียวๆดีนะคุณผู้ชมครับเออเท่ดีนะครับแล้วก็รองเท้าสีม่วงนะครับโหอย่างสวยเลยนะครับคุณผู้ชมชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์หน่อยละกันเนี่ยสำหรับชุดผู้หญิงตัวนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเราดูอันต่อไปกันเลยนะครับอันนี้ก็คือจะมีกล่องเข้ามาแล้วนะครับของ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับคุณผู้ชมอ่านี่เห็นไหม มีของ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เข้ามาแล้วแล้วก็จะเป็นตัว skin ซองอ่าซองพกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่หนึ่งร้อยขั้นก็จะเป็นเสื้อยืดของสายฟรีนะครับหูยสวยมากอ่าสายเติมก็หนึ่งร้อยขั้นจะเป็น skin airboard นั่นเองนะครับอืมแบนเนอร์ก็มานะครับคุณผู้ชมและหนึ่งร้อยยี่สิบห้าขั้นก็คือจะเป็น skin ระเบิดหางแมงป่องนั่นเองนะครับรู้สึกจะเป็นเหมือนต่อมพิษของแมงป่องเลยนะครับตัวนี้เนาะเออเป็นเหมือนคล้ายๆหัวใจนั่นเองนะครับโหน่าจะแบบสวยดุแน่นอนเลยนะครับตัวนี้โห อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปกันดีกว่านะครับอันนี้ก็คือจะเป็นโปรไฟล์อ่ะแบนเนอร์เนาะแล้วก็จะเป็นตัวหนึ่งร้อยห้าสิบขั้นนี่เลยนะครับเป็นตัวไอบอร์ดแมงป่องนั่นเองนะครับหูเป็นแมงป่องสีม่วงนะครับอืมแล้วก็มีแบบเอฟเฟกต์เบลอๆด้วยนะครับคุณผู้ชมครับกัดปุ๊บแล้วก็เมาเมาเบลอๆอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมโอ้ยสวยมากสีม่วงอีกแล้วนะครับสำหรับธีมนี้เนาะเดี๋ยวเราดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะครับอ่าแล้วก็จะมีหินแปลงร่างตามปกตินะครับนี่แล้วก็มีกระเป๋าของสายฟรีนะครับสามเลเวลนะครับนี่ประมาณนี้เลยกระเป๋าธรรมดานั่นแหละแต่แค่เปลี่ยนสีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะเป็นกระเป๋าแมงป่องนั่นเองนะครับเลเวลสามประมาณนี้เลยนะครับมีแบบฉายแสงด้วยเลเวลสามโอ้โหโคตรเท่ โอ้ประมาณนี้เลยนะครับโอ้สวยจัดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดที่เรารอคอยดีกว่านะครับนี่เลยนะครับชุดผู้ชายนะครับโหทรงผมเป็นทรงผมอะไรเนี่ยคุณผู้ชม โอ้ เท่มากฮะ มีมัดจุกข้างหลังด้วยนะครับนี่แล้วก็ทรงผมโดยเฉพาะเลยเป็นแบบนี้แล้วก็มีหูด้วยนะครับนี่แล้วก็ผ้าปิดปากนี่โหสีดำนี่คุ้นๆมากเลยนะครับคล้ายตัวนั้นเลยนะที่แบบ คนส่วนใหญ่ฮิตกันนะคุณผู้ชมครับที่แบบหลายๆคนชอบใส่กันเฮ้ยคล้ายๆเลยแต่ว่ามันเล็กกว่ามั้งโอ้โห น่าจะแบบดีไซน์ไม่ออกแล้วนะครับเหมือนเดิมมากอ่ะแล้วก็ในกล่อง pass ก็คือจะมีตัวพวกเปลี่ยนสีผมเป็นสีแดงนั่นเองนะครับผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดู skin ของระเบิดกันดีกว่านะครับว่าระเบิดเขา skin เป็นยังไงเอฟเฟกต์เป็นยังไงนะครับนี่ปั๊มนี่โอ้โหเป็นแบบต่อมพิษกระจายเลยนะครับนี่เห็นไหม ปั๊บ อย่างเท่เลยนะครับกระเป๋าก็น่ารักนะครับเลเวลหนึ่งก็ เลเวลสองก็ประมาณนี้เลยแล้วก็เลเวลสามสวยมากคุณผู้ชมครับนี่ อ่าอันนี้คือกระเป๋ามีสองแบบเนาะรู้สึกอ่ะ ปึ๊บนี่หัวนี่ใหญ่มาก <laughs> อันนี้ใหญ่สุดๆไปเลยอ่านี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่คือจะเป็นกล่องศพอีกด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวอ่า pre-order หรือเปล่าคาดว่าน่าจะเป็น pre-order แน่นอนเลยนะครับสำหรับตัวกล่องศพตัวนี้เนาะ เอาแล้วคุณผู้ชมครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับหลังจากดู Free Fire Elite Pass ของซีซั่นสี่สิบ หรือว่าของเดือนถัดไปนี่แหละที่กำลังจะเข้ามาถึงในเดือนหน้านะครับก็ชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับส่วนตัวผมก็คอมเมนต์เรื่องเดิมแหละก็คือตัวปืนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับปืนแบบเออไม่มี stack ก็อยากให้มี stack มาสักหน่อยก็ได้เออเพิ่ม damage มาสักนิดนึงอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็ยังดีนะครับวันว่าคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
It's wrong.